และนี่คือตัวช่วยของนายหน้ามือใหม่ครับ ทุกคนครับผมอยากจะแนะนำนะครับ ตัวนี้นะผมเป็นที่วางมือถือนะครับผมเวลาที่เราถ่ายคลิปคนเดียวนะครับ ตัวนี้มันจะทำให้การเราแบบ tracking เรานะครับ เวลาเราเดินไปซ้ายไปขวานะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ว่ามันใช้งานได้ดีอย่างที่ผมว่ามันควรเป็นตัวช่วยของคุณหรือเปล่า อ๋อแล้วฐานตรงนี้นะครับ เราสามารถนะผมหมุนออกได้นะทุกคน นี่เลยนะครับ หรือออกที่ลูกนี่นะครับ หมุนออกนะครับ มันจะเป็นเกลียวน็อตแบบนี้ เราสามารถเอาไปใส่ขาตั้งกล้องก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไปวางไว้แทนที่ขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับ แล้วเรามาดูว่าเขาจะ track ติดตามเราเป็นยังไง โอเคนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเขาไปไว้แทนที่หนีบแล้วนะครับ มาดูว่าเขาจะทำยังงานเป็นยังไงนะครับ โอเค อันดับแรกครับ เปิดเครื่องนะครับ กดสวิตช์ค้างไว้นะครับ โอเค เขาจะเปลี่ยนจากไฟสีแดงนะผมกลายเป็นไฟสีเขียวนะ แล้วเขาก็จะเริ่ม track ตัวเรานะครับ นี่ ดูนะครับ แล้วผมมีกล้องอยู่ด้านหลังตรงนั้นนะ ไว้ถ่ายเนี่ยอยู่นะครับว่า เขาจะหมุนตามเรานะครับ ตัวนี้ track หลุดนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ เอาใหม่นะครับ ถ้า track หลุดกลายเป็นสีแดงนะ ให้เรากด อีกหนึ่งครั้งนะผม เขาก็จะ track ตัวเรานะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยทุกคนเห็นไหม มันเหมาะมากนะครับสำหรับใครที่ไปถ่ายคลิปคนเดียวนะครับ หรือว่าถ่ายรีวิวนะครับ โหมดต่างๆเนี่ยคือแบบผมว่ามันใช้งานได้ง่ายมากเลยนะ ก็คือเขา tracking เราแบบนี้เลยทุกคน ไม่รู้ว่ากล้องตัวนู้นน่าจะจับเฉพาะตอน มือถือนะครับ หมุนนะครับ เราโยกซ้ายโยกขวาแบบนี้เขาก็ track นะครับ แล้วก็วิธีหยุดง่ายๆเลยครับ ยกมือแบบนี้นะครับ ไฟจะเปลี่ยนจากสีเขียวแล้วก็กลายเป็นสีแดงเขาจะไม่ track ตามนะทุกคน นี่เห็นไหม แต่ถ้าเราอยากให้ track ต่อนะครับ ก็โอเคนะครับ เซ็นเซอร์ก็จะกระพริบกลายเป็นสีเขียว แล้วเขาก็จะ track แบบนี้ คือมันใช้งานได้ดีนะครับ เหมาะมากเลยสำหรับใครที่ถ่ายคลิปคนเดียวนะครับ แต่ว่าสำหรับผมนะ ผมมองว่าเวลาเราโยกขวาอย่างเงี้ย เขาจะหมุนไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นโยกซ้ายอย่างเงี้ย นี่ครับ นิ่งๆเลย นิ่งๆเลยนะครับ แบบนี้เลย เห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย เดิมทีนะ ผมได้มาราคาไม่แรงนะครับ ก็คือตะกร้าหมดแล้วนะครับ แต่ถ้ามีตะกร้า เดี๋ยวผมจะปักไว้ให้นะครับ โอเค คลิปนี้ผมก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับนายหน้ามือใหม่ทุกท่านนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ